สวัสดีครับ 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 ขอยืมไมโครโฟนด้วยนะสวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ใช่ไหมครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับอ๋อ นี่อาจารย์กำลังอบรมคณะบัญชีอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับถ้าเกิดถามถึงคณะบัญชี อยากให้แนะนำ Everything Best หน่อยครับว่าคณะบัญชีที่นี่เนี่ยเน้นอะไรตรงไหนอะไรแบบไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
คณะบัญชีของเรานะครับมีสื่อการสอนที่ทันสมัย เนื่องจากว่า ของผมเองเลย อาจารย์ที่นี่จะผลิตตำราเองนะครับพอผลิตตำราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มี
ครับ
ซีดีประกอบการสอนให้นักศึกษาเนี่ยกลับไปดูที่บ้าน
อ๋อ
สำหรับบางคนที่ติดธุระนะครับไม่มีเวลามาเรียนก็เอาซีดีของผมไปแล้วก็ไปดูที่บ้านดูได้เท่าไหร่เท่าที่อยากจะดูนะครับเรียนให้เข้าใจเรียนเท่าไหร่ก็ตามผมไม่เหนื่อยเพราะผมอัดรอบเดียว
ครับ
อันนี้เป็นข้อดีนะครับของการที่มาเรียนบัญชีในคณะบัญชีของมหาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น
หมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นที่อื่นเนี่ยต้องอาจจะแบบว่าผ่านแล้วผ่านเลยแต่นี่อาจารย์กำลังหมายถึงว่าอาจารย์มีตำราอาจารย์มีซีดีทุกคนสามารถซ้ำไปซ้ำมาได้ตลอดเวลา
ใช่ครับและผมก็กล้ายืนยันได้ว่าที่นี่เป็นที่เดียวในประเทศไทยที่มีอาจารย์บัญชีที่ทำสื่อการสอนให้นักศึกษากลับไปดูที่บ้านได้
ปรบมือให้อาจารย์หน่อยครับน้องๆครับโอ้โห
ครับ
ที่เดียวในประเทศไทยเลยทีเดียว
แล้วก็ใครที่อยากจะดูตัวอย่างการสอนนะครับไปกดได้จาก YouTube และพิมพ์ชื่อผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับก็จะเจอพวกนี้
ธรรมดาที่ไหนไม่ธรรมดาน้องๆคิดถูกแล้วที่มาฟังอาจารย์วันนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จจากอาจารย์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปเจอเวทีใหญ่นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปแวะที่คณะอื่นกันต่ออาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับแม่คณะบัญชีผ่านไปเรียบร้อยนะฮะ
มาเซอร์ไพรส์ผมก็เซอร์ไพรส์ด้วยอยู่ๆก็มา แต่ไม่เป็นไรทุกอย่างเราพูดจริงเราไม่กลัวอยู่แล้ว ผมพูดถึงไหนเนี่ยลืมหมดเลย พูดหมดยังสามคน อาจารย์บัญชีก็อย่างเงี้ยนะก็จะมีพวกดารามาคุยด้วยอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งด้วยคณิตศาสตร์และเรียนบัญชีด้วยนะเคยได้ยินคนเขาพูดกันอยู่ว่าต้องเก่งคณิตศาสตร์ผมก็จะบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเก่งคณิตศาสตร์ก็เรียนบัญชีได้ผมคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์แต่ผมก็สามารถเรียนบัญชีจนมาเป็นอาจารย์สอนหนังสือวิชาบัญชีได้ดังนั้นใครที่บวกเลขเป็นลบเลขเป็นทอนเงินเป็นใช้เครื่องคิดเลขเป็นมีนิ้วกระดิกได้ เธอเรียนบัญชีได้ประสบความสำเร็จได้แน่นอนและ เธอควรจะต้องมาเรียนที่นี่ด้วย เข้าใจป่ะเพราะว่าอะไรป่ะก่อนหน้านี้ผมเป็นคนไม่เก่งแต่ตอนนี้เก่งแล้วผมสามารถสอนให้เธอเก่งได้ถ้าเกิดเธอมันไม่เก่ง เพราะผมเข้าใจว่าคนที่ไม่เก่งมันอยากจะถามอะไรไงเข้าใจป่ะถ้าเกิดเธอไปเรียนกับคนที่เขาเก่งมาตั้งแต่เกิดเขาไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้คนโง่มันจะถามอะไรบ้างแต่ผมมันรู้เพราะผมเคยโง่มาก่อนงั้นเธอมาเรียนกับผมมันจะมีข้อดีตรงนี้ด้วยนอกจากนี้ นี่หนังสือเนี่ยนะหนังสือต่างๆเลยนะที่เธอเห็นเป็นเล่ม ทุกคนที่เรียนแล้วไม่เข้าใจใช่ไหมไม่ค่อยมาเรียนชอบหยุดเรียนเนี่ยนะไม่ต้องกังวลใจ เธอจะมีซีดีการสอนของผมไปดูที่บ้านได้เธอดูมันได้ถึงตีหนึ่งตีสองดูกี่รอบก็ได้ผมไม่เหนื่อยเลยเธอดูมันไปแต่เธอจะเก่งขึ้น นะเปิดดูมันละ10 รอบเลยถ้าไม่เข้าใจก็ จบชีวิตเถอะนะเธอต้องเข้าใจแน่นอน2 รอบก็พอแล้วนะเนี่ยคือซีดีมีที่เดียวมาเรียนที่เธอจะได้สื่อการสอนไปวิชาบัญชีไม่เข้าใจเอาไปดูดูแล้วไม่เข้าใจก็มาถามผมที่ห้องอีกนั้นเธอไม่เก่งก็ไม่รู้จะว่ายังไงละบัญชีเธอก็สามารถประสบความสำเร็จเมื่อเรียนบัญชีได้เช่นกันขอให้มีความตั้งใจและก็เจออาจารย์ที่ดีและมีความตั้งใจเธอด้วยนะซึ่งถ้าเกิดเธอมาเรียนที่นี่เธอจะพบกับอาจารย์ที่มีลักษณะเช่นนั้นผมเคยไม่เก่งอาจารย์เขาสอนผมดีผมก็เลยได้ความรู้มาจนติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้นะก็จะบอกว่าถ้าไม่เก่งคณิตศาสตร์ก็เรียนบัญชีให้ประสบความสำเร็จได้อย่าไปเชื่อฟังให้คนอื่นที่บอกว่าบัญชีมาเรียนยากมันไม่ยากเกินกว่าคนธรรมดาจะเรียนได้นะเราก็สามารถเรียนได้เช่นกันคำถามข้อที่สองเธอจะถามว่าถ้าไม่มีตังค์อ่ะแล้วจะมาเรียนได้ไง มีไหมมีใครถามคำถามนี้ไหม มีอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เขาตอบให้เธอฟัง วุฒินางฟังอาจารย์เขานี่
ที่อาจารย์ถามว่าอะไรนะคะที่อาจารย์ถามว่าอะไรนะคะ
ไม่มีตังค์แล้วมาเรียนที่นี่ได้ไหม
ได้นะคะไม่มีตังค์แล้วมาเรียนที่นี่ได้
โอ้
เราแค่ถือเอกสารเข้ามาแล้วประกอบใบสมัครแล้วก็สามารถเรียนได้นะคะเพราะที่นี่มีทุนให้กู้ยืมค่ะ
ยอด
ทุนกู้ยืมจากกยศกลอเราก็สามารถที่จะเรียนได้
เป็น
ในระดับปวชปวสหรือปริญญาตรีนะคะ
เป็นไงน่าสนใจไหมไม่เก่งคณิตศาสตร์เรียนที่นี่ได้เก่งได้แน่ ไม่มีตังค์เรียนที่นี่ได้ที่นี่ทำเรื่องให้คุณกู้ยืมและเรียนได้ขอให้คุณมาสมัคร เธอไปเรียนที่อื่นก็อาจจะทำสัญญาให้เธอไม่สิ้นสุดไม่จบไม่สิ้นหรือเธออาจจะไม่เรียนแต่มาเรียนที่นี่ มหาลัยของเรามีตังค์ เอาเงิน support ให้ก่อนเรียนไปก่อนแล้วเดี๋ยวทำเรื่องกู้ยืมได้เมื่อไหร่ก็ค่อยเอาเงินมาโปะดังนั้นไม่มีปัญหาถ้ามาเรียนที่นี่ได้เรียนแน่นอนทุกคน เป็นไงน่าสนใจ ผมจะพูดข้อดีข้อหนึ่งของที่นี่ อธิการบดีเนี่ยเขารวย เขาเป็นนักการเมืองด้วย รู้จักเปล่าอธิการบดีของที่นี่ ไม่เป็นไร ใครตอบได้ใครบอกชื่อได้ให้รางวัล ใจครับเฮ้ยรู้ได้ไง ยอดนี่ไงนี่ไง ขอเอาอะไรดีรางวัล เอาโอ่งไม่มีนะ มีขนม
เอาอะไรนะคะตุ๊กตาหรือเปล่าคะ
เอาอะไรนะ ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
สุดยอดเลยตอบได้ยังไงเนี่ยอยากได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะถามอะไรคำถามหนึ่งเธอตอบให้ได้นะ แล้วจะให้เธอ นี่เธอดูดินี่ไงรูปของอธิการบดีเจอยังวันนี้เจอยัง เจอแล้วเห็นไหมว่าเขาเขียนว่าผอสอเนี่ยผอสอหมายความว่าเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เขาจะไม่เรียกวีรศักดิ์นะตอนเด็กๆอาจจะเด็กชายวีรศักดิ์โตขึ้นมาหน่อยก็วีรศักดิ์นายวีรศักดิ์นะพอเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เขาเรียกผู้ช่วยศาสตราจารย์วีรศักดิ์เท่จะตายด็อกเตอร์นี่หมายถึงต้องจบปริญญาเอกคืออธิการบดีของเราจบทั้งปริญญาเอกและมีผลงานทางวิชาการแล้วก็เล่นการเมืองด้วยดังนั้นรวยแน่ๆนะมันรวยเขาให้ความสำคัญกับการศึกษามากนะเธอลองคิดดูพวกเธอมาจากอำเภอไกลๆเนี่ยเงินของอธิการบดีจ่ายค่ารถให้พวกเธอมาเที่ยวที่มหาลัยให้ของรางวัลแจกอาหารให้กินฟรีจ้างดารามาให้พวกเธอเห็นและร้องเพลงให้เธอฟังมีที่ไหนก็ทำให้เธอได้ขนาดนี้ถ้าไม่ใช่ที่นี่ คืออธิการบดีของเรารวยมาก เขาต้องการให้ความสะดวกสบายและให้ความรู้ที่ดีกับพวกเราดังนั้นเธอมาเรียนที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนยกเว้นเธอบอกว่าเธอจะไปเรียนจุฬาธรรมศาสตร์ที่กรุงเทพไกลบ้านเธออยากไปผจญภัยผมไม่ว่าแต่ใครก็ตามที่อยากจะอยู่ในจังหวัดนี้อยู่ใกล้ๆบ้าน มหาลัยที่ดีที่สุดในภาคอีสานเลยแล้วกันนะคือที่นี่